ทอดแล้วเราก็จะ ขึ้นให้เขาสะเด็ดน้ำมันนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้เจอเจอกันกับ Tasanee Channel อีกแล้วนะคะวันนี้เราจะมาในเมนู ปีกไก่ทอดซอสนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะมา ทำปีกไก่ทอดซอสนี่นะคะเอาใจเด็กๆเนาะน้องๆหนูๆคนไหนที่ชอบ ทานอร่อยๆนะคะวันนี้เราก็จะมาทอดปีกไก่ให้ดูนะคะก็จะมีดูในส่วนผสมนะคะนี่ก็คือปีกไก่กลางนะคะประมาณห้าร้อยกรัมล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะแล้วก็จะมีนี่เลยค่ะสามเกลอของเราก็คือกระเทียมอ่า <coughs> แล้วก็รากผักชีแล้วก็พริกไทยเม็ดนะคะเอา พริกไทยเม็ดสักห้าหกเม็ดนะคะแล้วก็มีกระเทียม หกกลีบนะคะแล้วก็รากผักชีหนึ่งรากเดี๋ยวนี้เราจะโขลกนะคะแล้วก็ ก็จะมีนะคะซอสปรุงรสฝาเขียวที่ขึ้นรูปโชว์ให้ดูนะคะกับแป้งทอดกรอบนั่นเองนะคะที่ขึ้นรูปโชว์ให้ดูนะคะก็มีแป้งสามช้อนโต๊ะแล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียวสองช้อนโต๊ะนั่นเองนะคะเดี๋ยว เราก็จะโขลกสามเกลอลงไป นี่เราตำเสร็จแล้วนะคะเราก็จะ เตรียมไว้นั่นเองนะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะเล็กน้อยเตรียมส่วนผสมกันเลยนะคะก็เอา นี่นะคะ ซอสเราลงไปแล้วก็เอา สามเกลอเราลงไปนะคะ นี้ เราก็จะใส่ไก่ของเราลงไปนะคะเดี๋ยวเราก็จะ คนในส่วน ผสมทั้งหมดนะคะ เราใช้มือช่วยเลยก็ได้ เพิ่มความหอมด้วยสามเกลอของเรานั่นเองแล้วทีนี้เราก็จะใช้แป้งนี่นะคะ คลุกลงไปเพื่อที่จะเขา มีรสชาติที่กรอบมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ นะคะ ผสมแป้งไปให้ทั่วนะคะ อุ้ย ไก่กระโดดค่ะ แป้ง มีไก่กระโดด นี่นะคะคลุกไว้ก็ประมาณสัก สิบห้านาทีนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปทอดกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นเมนูง่ายๆนะคะสำหรับเด็กๆเนาะหรือว่าใครที่ชื่นชอบการทานไก่ก็ลองทำทานดูเนาะอันนี้เป็นการทอดทอดซอสนั่นเองนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะพักไว้สักครู่นะคะเอาละค่ะเราก็จะมาทอดกันเลยนะคะตั้งกระทะนะคะ ใช้ไฟกลางนั่นเองแล้วก็ใช้น้ำมันพืชนะคะ ใส่ลงไปพอประมาณ พอให้ท่วมไก่นะคะ แต่ถ้าใครมีหม้อทอดไร้น้ำมันก็จะดีนะคะ รอน้ำมันเดือดแล้วนะคะ เราก็จะ เอาไก่ที่เราหมักไว้นะคะ ลงไปทอดค่ะ เป็นไงนะคะ อร่อยค่ะ เหลืองแล้วนะคะ เราก็จะกลับด้านนั่นเอง ไก่ให้สุกทั่วกันนะคะ ไก่เรา เหลืองสุกกรอบดีแล้วนะคะ ทอดจนเขาเหลืองได้ที่อย่างนี้แหละค่ะ จะมีความกรุบกรอบอยู่ในตัวนั่นเอง เดี๋ยวเราก็จะเตรียมไปจัดจานกันค่ะ กรอบแล้วเราก็จะ ขึ้นให้เขาสะเด็ดน้ำมันนะคะ จัดจานกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ จัดจานให้สวยงาม สะเด็ดน้ำมันแล้ว เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ใครๆทำทานก็อร่อยนะคะ นี่เลย ไก่ทอดซอสของเรานะคะ ทานคู่กับผักนะคะ อย่าลืม ทานอาหารให้ครบห้าหมู่กันด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็นี่เลยค่ะ เราจะทานคู่กับ น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้ หรือว่าน้ำจิ้มไก่ก็ได้นะคะ ที่เราสะดวก วันนี้เราทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนั่นเอง วันนี้ก็มาส่งต่อ ความอร่อย ไก่ทอด ซอสนะคะ มาฝากเพื่อนๆนะคะ โอ้ น่าทานมากเลยเนาะ อืม กรอบเลยกรอบกรอบกรอบ ลองเอาไปทำทานดูนะคะ แล้วก็ ขอบคุณการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ